สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กี่ห้องลอตโต้ วี ไอ พี ย้ำว่าเป็นแนวทางให้กับสมาชิกได้ไปต่อยอดกันใครสนใจตัวช่วยสนใจโปรแกรมสนใจดูรอบต่อรอบ ก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ สูตรคือร้อยบนบวกสามสำหรับคนที่ยังไม่มีโปรแกรมนะคะเอาลองไปลองไปใช้ดูนะคะ ก่อนนำเล่นเช็คก่อนนะว่าสูตรนี้ยังเข้าอยู่ไหมหรือว่าหลุดไปแล้วเล่นปักสิบบนก็คือกดบนรูดหน้าเข้าตั้งแต่รอบที่หกจนถึงรอบที่สิบสี่ สามรอบนี้เช็คสูตร หลังจากนั้นเราค่อยลงทุนนะคะ เข้ายาวมากเลยนะ แอดก็เลยมาลงเป็นแนวทางนะคะ เข้าแล้ว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า รอบแล้ว ยี่กี้เขาจะเปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆ ไม่มีสูตรตายตัวนะ แต่ว่าก็มีอยู่หลากหลายสูตรไปดูใน YouTube ของแอดได้เลยนะคะ ไปกดกดติดตามก็จะได้ เห็นคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยนะ ขอบคุณค่ะที่รับฟังจนจบเนาะ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Dberich สองห้าหกสาม ด้วยนะะก่อนจากกันนะคะ สูตรคือร้อยบนบวกสามสำหรับคนที่ยังไม่มีโปรแกรมนะคะ ก็ลองเช็คดูรอบที่สิบสี่ก็จะเอารอบที่สิบสามมาคำนวณร้อยบนก็คือหกบวกค่าคงที่คือสาม หกบวกสามได้เก้านะเพิ่มไม่ได้ห้าจำนวนเอาห้าจำนวนนี้ไปเล่นปักสิบบนก็คือกดบนรูดหน้า ปักข้อดีของปักก็คือว่าถ้าเลขออกเบิ้ลเราจะได้นะคะ อย่างเช่นรอบที่สิบเอ็ดก็ออกเบิ้ลรอบที่สิบสามก็ออกเบิ้ลรอบที่เก้าก็ออกเบิ้ลนะคะรอบที่สิบสี่ออกสาม เก้า ห้า สาม สี่ปักสิบบนเก้าเข้านะคะต่อไปรอบที่สิบห้าเอารอบที่สิบสี่มาคำนวณก็คือร้อยบนก็คือสาม บวกค่าคงที่คือสาม สามบวกสามได้หก นับเพิ่มให้ได้ห้าจำนวนมีหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ทีนี้เรามาเช็คเราจะลดต้นทุนเราก็มาเช็คสถิติย้อนหลังเอาสักสามรอบนะสมมุติเราจะลงทุนเราจะเช็ครอบที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเราจะลงทุนรอบที่สิบสี่นะคะเราก็เช็คย้อนหลังอย่างเช่นปักสิบบนออกสองใช่ไหมเราทำสัญลักษณ์ไว้ปักสิบบนออกหนึ่งรอบที่สิบสองทำสัญลักษณ์ไว้รอบที่สิบสามปักสิบบนออกสี่ทำสัญลักษณ์ไว้ ทีนี้เราก็มาตัดรอบที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเราก็มาตัดเราจะลงทุนรอบที่สิบสี่คำว่าตัดก็คือว่าตำแหน่งไหนไม่เข้าเราตัดตำแหน่งนั้นนะคะตัดได้หนึ่งตัวสองตัว ตัดได้สองตัวนะคะสองตำแหน่งสามตำแหน่ง เดี๋ยวนะคะแอดทำให้ใหม่ หนึ่ง สองตัดได้สามตำแหน่งก็จะเหลืออยู่สองตำแหน่งนะคะทีนี้เหลือสองตำแหน่งความเสี่ยงนะคะตามมาคือความเสี่ยงนะตัดออกสองเหลืออยู่สองตำแหน่ง คือปกติมีอยู่ห้าตัวเราตัดออกสามตัวจะเหลืออยู่สองตัวเอาสองตัวไปเล่นปักสิบบนก็จะอยู่ที่ยี่สิบตัวถ้าลงทุนตัวละหนึ่งบาทใช้ทุนยี่สิบบาทนะคะยี่กิจะให้หนึ่งบาทเท่ากับเก้าสิบ เก้าสิบลบยี่สิบกำไรเจ็ดสิบบาทสิ่งที่ตามมาคือความเสี่ยงนะแอดแนะนำว่าให้สุ่มตัด ออกหนึ่งแค่หนึ่งตัวก็พอนะคะให้เหลือแค่สี่ตัวนะคะหรือถ้าใครชอบความเสี่ยงมากก็ตัดออกสองตัวเลยนะคะแอดก็มาลงเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ไปต่อยอดกันนะคะว่าจะชอบแบบไหนนะคะรอบที่สามรอบที่สิบสี่ออกสาม เก้า ห้า สาม สี่นะคะเก้าปักสิบบนก็คือเก้า เก้าเข้าถ้าเราตัดตำแหน่งที่หนึ่งคือหลุดแต่ถ้าเราตัดตำแหน่งที่สามคือได้ตัดตำแหน่งที่สี่ก็คือได้นะคะแอดก็มาลงเป็นแนวทางเนาะขอบคุณค่ะที่รับฟังจนจบเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ